สวัสดีครับ ผมหลุยครับ
ครับผมโน่นะครับจาก Mazda Able นวนครนะครับผม
วันนี้เราอยู่กับรถยนต์
Mazda CX-30 นะครับ เราจะไปทานกาแฟและอาหารกลางวันกันที่ร้าน
The Irene
The Island Cafe and Restaurant นะครับ
Cafe Restaurant นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถนะครับ Mazda CX-30 นะครับ ตัวท็อปสุดของเรานะครับผม แต่ผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมเป็นเบาะสีแดงนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน CX-30 ซึ่งเป็นรุ่น100 ปี แต่ตอนนี้ไม่มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยออปชันนะครับผมเป็นก็คือตัว SP ตัวท็อปเหมือนกันนะครับ วันนี้ออปชันมีอะไรกันนะครับ เดี๋ยวทางหลุยนะครับจะถามน้องโน่นะครับผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับตรงนี้นะครับผม
อ่า ยินดีเลยครับผม ออปชันนะครับอันดับแรกเลยครับพี่อันนี้พี่หลุยรู้สึกร้อนไหมครับผม
รู้สึกร้อนครับผมแดดเปรี้ยงเลย
แอร์ ใช่แอร์คันนี้นะครับเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับผมมีระบบทำความเย็นแล้วก็มีระบบทำความร้อนฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับเป็นแอร์แบบออโต้เนาะแยกอิสระซ้ายขวานะครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ว่าร้อนนะครับ เปิดซันรูฟอยู่นะครับ เพราะตัวท็อปเรามีซันรูฟด้วยสามารถ่เปิดได้ด้วยเช่นกัน
ใช
อย่างพี่ขับในเมืองไงครับผมมีระบบตัวไหนของ Mazda CX-30 ที่ช่วยให้พี่ได้ขับขี่อย่างสบายและปลอดภัยบ้างครับน้องโน่
ระบบแรกเลยนะครับคือระบบ Blind Spot นะครับผม จะเป็นระบบเตือนมุมอับนะครับผม
ครับผม ครับผม
อันนี้มันจะสะดวกสบายมากเลยถ้าเราอยู่ในเมืองอ่าฮะ
และคันนี้ได้ข่าวว่ามีระบบเบรกด้านหน้าด้วยนะครับ แบบขับอยู่ในเมืองแล้วพี่เกิดเผลอหยิบเล่นโทรศัพท์หรือไปมองนู่นนี่นั่นเผลอไปมองผู้ชายข้างๆอะไรแบบนี้
ใช่ครับ เล่นเล่นมือ อ่า ตัวเนี้ยตัวรถนะครับจะมีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับกรณีที่ผู้ขับขี่เนาะเราใช้งานในเมืองเราเล่นมือถือรถติดนะครับแล้ว
ครับ ครับผม
ทีนี้เผลอรถไหลเนาะแล้วคันหน้าจอดติดอยู่ ตัวรถก็จะทำการเตือนนะครับแล้วก็จะทำการเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามือใหม่นะครับตัวรถก็ยังมีระบบเตือนเมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดด้วยนะครับผม
ก็คือถ้าพี่เผลอกระแทกคันเร่งเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บ
คันเร่ง อ่า
รถมันจับได้ว่าเกิดการทำงานปกติมันก็รถก็จะไม่พุ่งไปข้างหน้าด้วยนะครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับผม
โหสำหรับสาวๆนี่ก็คือถือว่าปลอดภัยนะครับสำหรับ
ตอบโจทย์เลยครับ
มือใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ
อ่า แล้วก็ตัวรถนะครับถ้าใช้งานในเมืองคันนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะครับพี่หลุย
อ๋อ
อ่าฮะมันจะมีปุ่มกดนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม
ครับผม พี่เห็นแล้วครับผม
ครับตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันเนาะค่อนข้างชัดเลยนะครับพี่หลุยอ่าฮะตัวนี้มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับเวลาที่ เราเข้าไปใกล้รถคันหน้าหรือเราขับความเร็วต่ำเราจะเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวเข้าซอยนะครับอ่าฮะแล้วก็การถอยหลังนะครับอ่าฮะจะแสดงผลขึ้นมาให้นะครับ
อืม อย่างนี้พี่ก็สะดวกสบายกับการใช้งานในเมืองนะครับแล้วก็มองดูได้รอบคันเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ด้วยครับมีภาพไม่พอก็มีเสียงเข้ามาให้อีก
อืม ขับไปนี่คือปลอดภัยสุดๆสบายใจหายห่วงเลยนะครับผม
อ่ะ ใช่ ใช่ครับ
น้องโน่ครับพี่มีมือถือที่จะเป็นแบบ Android Auto อะครับผมตัวนี้ก็สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ใช่ไหมครับผม
ครับผม ใช่ครับรองรับคันนี้รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เลยนะครับผม
โหสะดวกสบายมากเลยนะครับเนี่ยอย่างวันนี้เราจะไปที่
อ่า
The Irene Cafe นะครับ
อ่าฮะ
พี่หลุยก็
สามารถกดไมค์นะครับแล้วก็พูดได้เลยตัวปุ่มไมค์นะครับจะอยู่ที่พวงมาลัยเนาะ
อ๋อ โอเค ครับผมเดี๋ยวเราพูดกันนะครับ
อ่า ครับ
The Irene Cafe โอ้โห
อ่า
มาแล้ว
ไวมากครับพี่แล้วก็คันนี้นะครับก็สามารถกดไปได้เลยเนาะมีปุ่ม Center Commander ให้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปควบคุมที่หน้าจอนะครับให้เสียสมาธินะครับเราใช้ปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ พี่หลุยเหนื่อยล้าไหมครับการขับขี่รู้สึกเหนื่อย
ครับผมรู้สึกเมื่อยเท้ามากเลย
ครับคันนี้มีระบบ Mazda Radar Cruise Control เข้ามาด้วยนะครับเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับแบบแปรผันตามความเร็วรถคันข้างหน้าด้วยนะครับ
ครับผม พี่กดตรงนี้ใช่ไหมครับรูปรถแล้วมีลูกศรเนาะเป็นการเปิดระบบนะครับผมหลังจากนั้นก็
ใช่ครับ ใช่ เปิดระบบ ดันเซตนะครับกดเซต
กดเซตนะครับ
ครับอันนี้เราล็อกความเร็วกันอยู่ที่70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ครับผม
เราสามารถเพิ่มลดความเร็วได้โดยการเซตบวกหรือเซตลบนะครับผม
อืม
อันนี้ยังมีระบบแฝงในตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่หลุย
ครับผม
จะเป็นระบบ CTS นะครับก็คืออันนี้เราไม่ต้อง control เท้าแล้วเนาะแต่ว่าคันนี้
ครับผม
มีระบบ CTS ก็คือมันจะมาช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลนได้นะครับทำให้เรามีหน้าที่แค่ประคองพวงมาลัยไปเบาๆนะครับ
อื ม อ่ะเดี๋ยวพี่หน่วงนิดนึงนะครับ
อ่า
อ่า
ใช่อันนี้เตือนออกนอกเลนนะครับทำงาน
มันก็หน่วงกลับให้นะครับ
อ่า แล้วก็พี่หลุยสังเกตบนกระจกหน้าเราไหมครับ
โอ้เห็นอยู่ที่อยู่บนกระจกอะไรเอ่ย
ใช่อันนี้จะเป็นหน้าจอ Windshield Active Driving Display นะครับผมเป็น
อ๋อ
แสดงความเร็วนะครับบนที่กระจก หน้าเลยนะครับทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตานะครับลงมามองที่หน้าปัดนะครับผม
ครับผม น้องโน่ครับ
ครับผม
พี่ขับรถคันนี้รู้สึกว่ามั่นใจและมั่นคงและมั่นเชื่อใจในรถคันนี้มากเลยครับกับ
ครับ
Mazda CX-30 คันนี้ครับผม
อ่า
มัน เป็นเพราะอะไรครับน้องโน่
เป็นเพราะระบบตัวนี้เลยครับที่ทำให้เราขับรถได้อย่างมั่นใจควบคุมรถได้ง่ายมากขึ้นนะครับคือระบบ
ครับ
GVC Plus ของเรานะครับมีเฉพาะใน Mazda เท่านั้นนะครับผมคือมันจะทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับในการเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนเร็วๆนะครับช่วยให้รักษาสมดุลของตัวรถไว้นะครับทำให้ผู้ขับขี่เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น
พี่มั่นใจแล้วว่าคันนี้นะครับพาพี่ไปทั้งในเมืองออกทั้งต่างจังหวัดนะครับ
อ่า ใช
มั่นใจใน่ช่วงล่างมั่นใจในเครื่องยนต์มั่นใจในระบบความปลอดภัยครับกับ CX-30 คันนี้มากเลยนะครับผม
อ่า 30 อ่า
แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับกับ The Island Cafe and Restaurant นะครับในจังหวัดปทุมธานีแล้วนี่เองกับ Mazda CX-30 คันนี้ครับผม
ใช่ครับ ครับพี่หลุยเป็นไงบ้างครับวันนี้เราขับ CX-30 มาที่นี่เนาะ
พี่รู้สึกมั่นใจกับคันนี้มากเลยนะครับทั้งช่วงล่างนะครับระบบความปลอดภัยนะครับผม
อ่า อ่าครับ
และก็ความสวยงามของรถคันนี้นะครับ
อ่าใช่ครับ
ขับไปที่ไหนก็มีแต่คนมองครับผม
ใช่ครับผม
และอย่างนี้พี่จะเป็นเจ้าของได้ไงครับผม
ง่ายมากๆเลยครับ Mazda CX-30 ของเรานะครับเริ่มต้นเพียงแค่
ครับ
989,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
ในรุ่น 2.0
รุ่น C นะครับ 2.0 ลิตรฮะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม
อ๋อ ครับ
เป็นรุ่น S นะครับราคาจะอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับผมฮะแต่ว่าถ้าพี่หลุยอยาก
พี่อยากสุดอยู่แล้วอย่างพี่ต้องสุดอยู่แล้วครับผม
สุดทาง ครับเป็นตัวท็อปเลยครับ Mazda CX-30 นะครับตัว SP นะครับราคาอยู่ที่
ครับผม
1,199,000 บาทนะครับผม
ออปชั่นแน่นๆจัดเต็มแบบนี้นะครับมีซันรูฟด้วย
แน่นๆแบบนี้เลยครับมีสลูปให้ครับเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง
ใช่ครับ
Bose นะครับผม
ที่สำคัญเครื่องเสียง Bose อีกด้วยโอ้โห high premium เลยนะครับและแคมเปญมีอะไรเสนอบ้างครับผม
ใช่ครับผม ครับ แคมเปญนะครับสำหรับพนักงานบริษัทนะครับสามารถดาวน์ต่ำเริ่มต้นได้เพียงแค่ 5% นะครับผม ฮะใช่หรือว่าคุณพี่อยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ
ดอกเบี้ยศูนย์มีไหมอ่ะ
มีครับผมมีอย่างแน่นอน
โอ้โห
ฮะใช่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยสักบาทนะครับนานสูงถึง48งวดเลยนะครับผม
ส่วนสำหรับใครที่อยากมีเงินออกรถน้อยตัวนี้มีแคมเปญออกรถเงินน้อยไหมครับน้องโน่
อ่า มีครับอยู่ที่ 19,999 บาทนะครับผม
ดาวถูกผ่อนน้อยดอก 0% นะครับคุ้มมากๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ คุ้มสุดๆเลยครับ ฮะผมเซลโน่นะครับธนกิจมนัสประกันนะครับเบอร์โทร095นะครับ473 7777นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับพี่ๆท่านใดสนใจออกรถ Mazda นะครับอย่าลืมนะครับขอฝาก Mazda Able Navanakorn ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
สุดยอดมากเลยน้องโน่แต่ตอนนี้พี่ขอเข้าไปข้างในก่อนนะร้อนมากแล้วไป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 
ใช่ครับผม ร้อนมากเลยใช่ไหมครับพี่เชิญได้เลยครับผม